ยุคนี้ขอยกมือให้ AI จริงๆ ค่ะ เมื่อมีเด็กอายุเพียง 14 ปีสามารถสร้างเงินได้ถึง 24,000 ดอลลาร์ด้วย AI
หรือประมาณ 831,600 บาท
Oh my gosh
ซึ่งตอนเราอายุ 14 ปีนั้นเรากำลัง
เล่นเกม
โดยเขาสร้างเงินจากการทำให้รูปขาวดำแบบนี้ กลายเป็นรูปที่มีสีสันแบบนี้
คือมันดูเหมือนจะง่ายนะ แต่เขาสามารถสร้างเงินได้จริง
ด้วย AI ตัวนี้เลยค่ะ palette.fm เมื่อเข้ามาในหน้าเว็บแล้วเราสามารถกด Upload Image รูปที่เราต้องการเปลี่ยนสี อันนี้เป็นรูปตัวอย่างที่เราหามาจากในเน็ตนะคะ แล้วมันก็มีโทนสีของรูปให้เราเลือกเยอะมาก เลือกโทนสีที่ใช่แล้วก็สามารถกดเซฟได้เลย นี่ก็เป็นรูปตัวอย่างที่เราลองใช้กับ AI ตัวนี้ เราสามารถทำเงินได้จากการขาย service เหล่านี้ ไม่ว่าจะบนแพลตฟอร์ม Etsy หรือ Fiverr เราสามารถทำเป็นของขวัญให้คุณปู่คุณย่าก็ได้นะ เอาจริงๆ การสร้างรายได้ด้วยวิธีแบบนี้อาจไม่ได้เห็นผลโดยทันที แน่นอนค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างต้องใช้ระยะเวลา แต่ถ้าเกิดมันติดตลาดขึ้นมาเมื่อไหร่มันปังแน่นอนค่ะ
ถ้าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไป